น้องผมทั้งสองคนเป็นนักกีฬานะ ก็อีกคนนึงก็นักบาสไอโลนะบาสด้วยมอเตอร์คอร์สของไทยแลนด์นะฮะ แล้วก็ โจก็นักฟุตบอลนักมวย แล้วก็แข่งมอเตอร์ไซค์ไปด้วย แข่งรถก็ขับรถก็อยากขับ ปลาก็อยากตก ซักเกอร์มาละ โดนเจ้าที่แล้วเว้ย ผัดฉ่าปลาซักเกอร์ อร่อย ครับก็กลับสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านฮะ โอเควันนี้เราอยู่กันที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมินะฮะ ก็ วันนี้มีสองภารกิจพร้อมกันนะฮะ เราจะมา ตกปลาไปด้วยแล้วก็ โปโจกับ เฮโร่นะฮะกับ โปโจกับโปโลจะไป ซ้อมมอเตอร์ไซค์ซ้อมรถแข่งมอเตอร์คอร์สนะฮะ
เขาเลิกงานเขามีงานเนาะวันอาทิตย์เนาะ
วันนี้ผมเอาเบ็ดมา6คัน รถกระบะอีก2คันแล้วก็ รถแข่ง2คันนะฮะ โอเคเดี๋ยว <sighs> ไม่รู้จะโดนตัวหรือเปล่าวันนี้คนวันอาทิตย์คนเยอะมาก เต็มคลองเลยฮะ ทั้งเซียนเบ็ดเซียนแหนะ โอเคเดี๋ยวคอยติดตามรับชมผลงานนะวันนี้จะแห้วหรือเปล่า เดี๋ยวจะเป็นรถ แข่งของไอ้เจ้าโปโลกับโปโจนะฮะ สองคันอันนี้วันซ้อม น้องผมทั้งสองคนเป็นนักกีฬานะ ก็อีกคนนึงก็นักบาสไอโลนะบาสด้วยมอเตอร์คอร์สของไทยแลนด์นะฮะ แล้วก็ โจก็นักฟุตบอลนักมวย แล้วก็แข่งมอเตอร์ไซค์ไปด้วย โอเคเดี๋ยว เรามาชม คลิปตกปลากันดีกว่าเนาะ ไว้ว่างๆผมไปทำคลิป แข่งมอเตอร์ไซค์ให้ดูนะฮะ อ่ะวันนี้โปโจเป็นคนพามานะ โปโจ มีความหวังนะวันนี้ <laughs> ไม่มีเลย
นอนครับนอนวันนี้นอนรอ รอซ่อมรถแล้ว
เราไปซ้อมรถอย่างเดียวนะ
ฟาร์มกันอย่างเดียวเลยจะไม่กิน
เอาละแต่ละคน ต่างคนต่างได้มุมของตัวเองแล้วตอนนี้ นะฝั่งนู้นก็โดนผักตบกวนแล้วฮะตอนนี้ ลำบากหน่อยนะฮะ
เอาละเว้ย โอ้ เลยเว้ย
ซักเกอร์มาละ เอาจริงผมอยากลองจริงปลาตัวนี้ อยากรู้รสชาติเป็นยังไงนะ
ไปเช็คเลย เรื่องไฟไว้ใจผม
โอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปผม
แกะช่วยแกะก่อน
<laughs> ไม่หวังอะไรมากนะวันนี้ ผมรอแค่เจ้าสิ่งนี้แหละ บราซิลคือปลาเศรษฐกิจของบ้านเขาปลาที่นิยมกินเหมือนปลาช่อนปลานิลแถวบ้านเรานะแต่บ้านเราถือเป็นปลา alien species ขุดหลุมอยู่หน้าดินทำลายหน้าดินกินปลาเล็กนะฮะ เป็นปลาที่แพร่พันธุ์เร็วมาก วิธีกำจัดที่ดีที่สุดนะของคนไทยอ่ะคือการกิน สิ่งไหนที่นิยมกินสิ่งนั้นจะชิบหายไปทันที โอเคครับตอนนี้ น้องๆก็ เตรียมเอารถไปลงสนามแล้วนะฮะตอนนี้ ก็จะเหลือผมกับเจ้าโบสองคนนะนั่งตกปลากันไป โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันดีกว่า โฟโร่นะฮะ นี่ลงนี่ก่อน หามุมวางกล้องโคตรยาก ฮะชุดตกปลาใช่ไหม
ไปแล้วกางเกงลายเก็บผ้า
แข่งรถก็ขับรถก็อยากขับ ปลาก็อยากตก
ลงเรือ
เขาลงเรือ
เราก็ว่ายน้ำเลย
เอารถมาขับในน้ำ
ไม่เอารถเนี่ยมันว่างๆไง
แต่แบบโหลอยกระทงเลย
เนี่ยรถตัวนี้เลยเนี่ย
รุ่นนี้เลยอะ
โดนเจ้าที่แล้วเว้ย
รู้แล้วมันไม่มีปลาเนียนเพราะอะไรมันมีเจ้าพ่อ เจ้าพ่ออยู่นี่ พ่ออยู่นี่
รถถัง
มันมีรถถังอยู่นี่มัน พวกอื่นมาไม่ได้
Alien species ซักเกอร์
ตังค์ติดตัว200เนี่ยซื้อเหยื่อไปแล้ว
โอเคครับนะตอนนี้เก็บอาวุธละ ปลาไม่เข้าเลยครับแห้วมาก เจอไอ้หุ้มเกาะไป3ตัว3แต้มตัวใหญ่เลยนะดูดิ ก็ อยากลองกินเหมือนกันนะฮะเขาบอกว่า เนื้อมันอร่อยนะผมจะลองมาทำผัดฉ่าดู นะฮะ ก็ เก็บอุปกรณ์ฮะมัน ตอนนี้เวลา จะ4 โมงเย็นละ ปลาไม่เข้านะมันเงียบเกินไป อากาศก็ร้อนโอเคนะฮะอากาศร้อนมาก เดี๋ยวกลับบ้านไปจัดซักเกอร์ นะฮะ เดี๋ยวจัดให้โปโจ้มันกิน โอเคเจอกันที่บ้านครับผม ก็โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยละ ปลาซักเกอร์ เดี๋ยว ตอนนี้ ทุ่มกว่า ยังไปตลาดทัน เดี๋ยวผมจะไปหาซื้อเครื่องมาทำเมนูผัดฉ่า ลองทำดูครั้งแรกนะฮะ ก็ตอนนี้ส่วนปลา ผมขังไว้ หลังบ้านนะครับเดี๋ยวพาไปชม นี่ครับซักเกอร์ของเรา ตอนนี้ผมขังไว้ให้มันคายฝุ่นคายอะไรออกมาสักพักก่อน แล้วก็จะทำการปลิดชีพเขาโดย วิธีที่ง่ายที่สุดเนาะ คือถ้าทุบหัวเหมือนปลาทั่วไปก็ <laughs> คงยากอะฮะ ต้องน็อกน้ำเย็นฮะ ต้องน้ำแข็งใส่ โอเคนะฮะ สีสวยมาก ใครบอกน่ากลัวผมว่ามันสวยนะ โอเค ผมรีบอาบน้ำแล้วไปตลาด แล้วกลับมา จัดการกับเมนูนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ทำการปิดชีพโดยการ น็อกน้ำแข็งเรียบร้อยนะฮะ ปลาซักเกอร์ การชำแหละ เอาเนื้อนะฮะ แกะเกาะ โอ้โหแกะยากจริงนะฮะ ตัวนี้มีไข่ด้วย ก็ แกะเกาะออกนะครับ แกะเอาเกาะออก แล้วก็เอา ก้างออก แต่เนื้อมัน เนื้อสีสวยมากนะฮะ แกะยากจริงครั้งแรกเลยที่ผมทำ จะมีคำถามว่าทำไมไม่เอาส่วนท้องนะ มันไม่มีอะไรเลยนะฮะเนี่ยมันบางเฉียบเลย ติดกับเกาะเลย โอเคจะทำอีก2ตัวโอเคครับท่านผู้ชมในส่วนนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ผม แล่ออกมานะฮะแล้วก็ เอามาหั่น เป็นชิ้นๆแล้วก็ล้างน้ำเกลือนะฮะ ล้างน้ำเกลือให้มันหายคาวทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวจะนำไปทอดนะครับนำไปทอดกรอบก่อน โอเคตอนนี้ตั้งน้ำมันเรียบร้อยรอให้น้ำมันเดือดเราจะนำปลาลงไปทอดนะฮะ โอเคครับท่านผู้ชมหลังจากที่เรา ทอดปลากรอบแล้ว นำมาผัดนะครับ ขั้นตอนแรก ผัดพริกแกง เผ็ด ผัดพริกแกงเสร็จแล้วเติมน้ำเสร็จก็ น้ำนิดเดียวนะฮะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาลงไป เสร็จแล้วปรุงรสแล้วก็ใส่ผัก โอเคนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เมนู ผัดฉ่าปลาซัคเกอร์ ไงฮะหน้าตา ครั้งแรกนะผมจะกินซัคเกอร์ โอเค ขออนุญาตชิมนะครับ โอเคนะผู้ชม เดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะฮะ ครั้งแรก ขอชิมเนื้อมันเลย มันเหมือนเนื้ออะไรอะ อร่อยนะ แต่มัน หยาบๆในปากอะ อร่อย อร่อย มันเหมือนดอลลี่ แต่ดอลลี่ก็จะนุ่มกว่านี้ กระพงเหรอ ใกล้เคียงครับ ใกล้เคียงปลากระพง เนื้อมันนะ มัน อร่อย ทีเด็ด ยังได้ข้าวสวยสักจานนะ ช้อนตกเลย แต่ว่าเด็ดครับผม ลองไปทำกันดูฮะนะครับ เมนูง่ายๆนะฮะ สดชื่น ต่อไปนี้ใครได้ซักเกอร์จะปล่อยจะทิ้ง บอกผมนะ จริงๆไม่แนะนำให้ปล่อยนะ เป็นปลา กินลูกปลา กินไข่ปลาเนาะ อันนี้ไข่ปลา ไข่ซักเกอร์ ไม่ใช่ ไข่พริกไทยก่อน ถ้าผมไปทอดก่อนน่าจะอร่อยกว่านี้ ไข่ปลานะ อันนี้ทอดไปแล้วมัน แข็งๆแต่ก็ยัง มีความหวานนิดๆมันๆหน่อยๆ ซักเกอร์คือปลา alien species ที่ขุดหลุมดิน ทำลายหน้าดิน อยู่เป็นหลุมแล้วก็ เขารณรงค์กันให้กำจัดนะเป็นปลา ทำลายระบบนิเวศของปลาเมืองไทยนะฮะ โอเค ขออนุญาตกินกันนะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับ ผมจะหา คลิปหน้าน่าจะมาต้มยำ น่าจะโอเคนะ คือเอาเนื้อมาเป็นทำแบบเนี้ย เสร็จแล้วเอาไปต้มยำ หลากหลายเมนูเลยที่คิดได้ในหัวอยากทำเนื้อมันอร่อยครับ โอเคครับขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ